สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ กล้องถ่ายภาพความร้อนยี่ห้อ Hikmicro ครับ รุ่น Eco-V ครับ มาดูหน้าตาคร่าวๆก่อนครับ ตรงนี้ในส่วนของหน้าจอครับ ปุ่มครับ ในการเปิดปิดเครื่อง ลูกศรชี้ขึ้นลงนะครับ ในการเปลี่ยนระบบการถ่ายภาพ แล้วก็เปลี่ยนถาดสีนะครับ ปุ่มในการออกจากการตั้งค่านะครับ ปุ่มไกปืนครับ กดชั่วขณะเป็นการกดถ่ายภาพ กดค้างเป็นการยิงเลเซอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนครับ ในส่วนของการที่เป็นด้านบนครับ ในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี Type C ครับ ในการดึงในส่วนของภาพครับ แล้วก็การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาดูการใช้งานครับ ง่ายมากเลยนะครับ คอยดูนะ กดปุ่มนะครับ ซ้ายสุดนะครับ ในการเปิดเครื่องครับ กดค้างไว้สักครู่ครับ นะครับ ลูกศรชี้บนนะครับ จะเป็นการเลือกระบบการถ่ายครับ ตอนนี้เป็นภาพความร้อน กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นฟิวชั่น ก็คือภาพจริงตอนภาพความร้อน กดอีกครั้งหนึ่งเป็นภาพจริงครับ ต่อมาครับในส่วนของ palette หรือถาดสีครับ เรากดปุ่มลูกศรชี้ล่างครับ ในขณะตรวจวัด จะเป็นการเปลี่ยนถาดสีในระบบต่างๆครับ ผมเลือกเป็น Iron Bowl ครับ กดค้างครับ จะเป็นในส่วนของการใช้ตัว Laser Point ครับ ให้เราเห็นจุดกึ่งกลางครับ พอเราปล่อยครับ จะเป็นการ Capture ภาพ หรือว่ากดถ่ายภาพ กรณีที่เราไม่ต้องการใช้ตัว Laser Pointer นะครับ เราสามารถกดปุ่มไกลปืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ชั่วขณะแล้วถ่ายได้เลยครับ กดปุ่มซ้ายสุดครับ ค้างเอาไว้นะครับ เป็นการปิดเครื่องครับ